สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบวันใหม่ ThaiPBS นะคะ วันนี้ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เราจะเปิดมุมมองข่าวอย่างรู้เท่าทัน
และมองไปข้างหน้ากับทิศทางข่าวที่จะเกิดขึ้นในวันใหม่ ThaiPBS ครับ เสียงของคนอกหักลาพักร้อนก่อนกลับมารับใช้พรรคหากประชาธิปัตย์ยังเห็นคุณค่า อลงกรณ์พลบุตร
แต่ว่าทำไงได้เมื่อเรากล้าริเริ่มกล้าเสนอกล้าผลักดันก็ต้องกล้ารับผล ทั้งที่รู้ว่าไปตายครับ
เงินใกล้หมดธกสโวยเหลือเงินจ่ายโครงการจำนำข้าวชาวนาถึงสิ้นปีนี้
แต่ตัวหกหมื่นเนี่ยจริงๆเม็ดเงินที่มันมามาแค่สองหมื่นเอง
ไม่น่าจะออกมา ให้ข่าวเพื่อให้เกิดความวิตกกังวลให้ชาวนา
สัมผัสปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งบนดอยอ่างขางชมดอกซากุระจุดขายการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงราย ค้นหาแรงบันดาลใจจากชายไร้แขนแต่ยังมีปากสู้ชีวิตวาดภาพขายชิ้นละ หนึ่งแสนบาท วันแรกของการเดินขบวนของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากปปสนะครับก็จะเน้นเส้นทางในพื้นที่กรุงเทพชั้นในรวมถึงวันศุกร์นี้ด้วยนะครับก่อนที่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมก็จะเป็นการประกาศระดมพลใหญ่อีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่มีความน่าสนใจเพราะว่าเชื่อมโยงกับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พรรคประชาธิปัตย์ก็จะมีการประชุมกรรม